เมื่อคนดังระดับ ยี่สิบ ล้าน ไม่ง้อเต๋อป๊อปสยาม วี เอส พี่เต๋อ
ใจไหมอยากไปทำอะไรเล่นอะไร
นะครับ
ผมผมคิดไว้ต้องนานแล้วครับแต่แบบว่าต้องส่ง comp card ไปอะครับผมโทรไปแล้วอะครับ
อ่า ครับส่งไปไหนเอ่ย
ใช่ครับ
พี่เต๋อส่งไปแล้วอะ
ส่งไปที่ไหนบ้าง
ส่งไปที่ผมไม่อยากพูดชื่อบริษัทอะครับ
ดูหน้าพี่เต๋อดิว
อ๋อได้ได้ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่ แต่ผมรู้บริษัทบริษัทพี่เต๋อครับต้องส่ง comp card ไปครับผมโทรไปแล้วครับ
อ๋อพี่บริษัทพี่ปิดแล้วเมื่อเช้าอะดิในวงการ
ยังไม่
ยังยังไม่ได้ทำ comp card ครับแต่ผมจ่ายครับขออนุญาตเช็คแป๊บนึงนะ
ฟังเราเสยนิดนึงเฮ้ย
ครับเออเซ็ตไม่เสร็จสักทีนะ
ครับแป๊บนึงครับ
ดีได้ได้ได้เออเออ
ขอขออนุญาตครับขอขอ
เออกูเซตด้วยเอ้ย
ได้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 
อนุญาตครับ
เสียทรงเลย
ไม่ถ้าขออนุญาตขนาดนี้ก็นั่งทำ comp card ไปเลยตอนเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค
ระหว่างเนี้ยนั่งทำไปเลย comp card
อุ้ย
จะอย่างนี้ถูกไม่ใช่ถูกใช่ไหมครับ
ถูกถูก
ถูกต้องไหมครับ
ต้องถูกต้อง
ถูกแหละอืมถูกแล้ว
ถูกก็คือถ้าเรารู้ว่าที่ไหนเขาจะมีประกาศรับสมัครอะไรเงี้ยส่งไปเลย
ถูกแล้ว พี่พี่พี่ไหวได้ไงวะพี่เต๋อพี่แม่งสุดยอดมาพี่ชายถ้าเป็นกูนะกูไปแม่งตั้งแต่คอมการแล้วอะ แม่นะครับสวัสดีครับลุงกับพี่เดี๋ยวผมมีมฮาพัง สมอง ใครพร้อมที่จะสมองแตกแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์ห้าพันไลค์ด้วย
อนันตปัจชยเย
เจ้าอาวาสวัดไร่ขิงยักยอกเงินวัดกว่าสามร้อยล้านเหตุติดพนันบาคาร่าออนไลน์ไล่ขิงแปดแปด สาธุเก้าเก้าไล่ขิงแปดแปดแปด แทงไม่เข้าแน่นอนอาตมาพิสูจน์แล้วยันหรือครับ บาคาร่า เน้นฝากไม่เน้นถอนย้ำอีกทีนะน้องการพนันเป็นสิ่งไม่ดีเหี้ยอะไรวะเนี่ยบาปที่สุดคือเจ้าของเว็บทำกันได้ลงคอมึงไม่ปล่อยให้ท่านถูกสักตาเลยหรือไงเนี่ยเฮ้ยใจคอจะแดกอย่างเดียวเลยอ่ะเปิดคำสอนล่าสุดเจ้าคุณแย้ม
รวยเป็นร้อยล้านพันล้านก็ให้บริจาคทาน รักษาศีลเจริญภาวนาบริจาคทานนะญาติโยม
สาธุแปดแปดแปดพุทธัง player ธัมมัง banker โหไอ้เหี้ยนี่มาครบเลยเงินวัดสามร้อยล้านหลวงพ่อก็คงเอาไปบริจาคให้บาคาร่าใช่ไหมครับ กวนตีนเลย สาวเจ้าของเว็บลับรู้จักกันมานานเจ้าคุณให้ยืมเงินครั้งแรกสี่สิบล้านแถมมีคลิปอาบน้ำในมือถือเฮ้ยไม่ได้แทงแค่เว็บแล้วอาจจะได้แทงอย่างอื่นด้วยเนี่ยอาจแค่ลิ้นแต่ๆนะครับ คลิปนี้กูจะลงได้ไหมเนี่ยสับได้ข่าวว่าตอนที่เขาจับได้เนี่ยต้องบอกว่า มีพระสายลับเข้าไปอยู่ในนั้นนะ
สายลับของเรา กำลังจะได้ชมปรากฏการณ์สุดพิเศษ
อันนี้มาม่าครับส่วนเธออ่ะรักนะครับอ่านแล้วทำไมอ่านแล้วไม่ตอบครับ ครับเลยอ่ะเป็นกูกูรีบแดกแล้วเนี่ยมาม่ามึงอ่ะอืดหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยนอนเยอะ นอนน้อย นอนเร็ว นอนเผื่อ นอนเช้า อดนอน ตอนไหนแม่ก็ง่วงอยู่ดีอะไอ้สัตว์แล้วก็เป็นอะไรไม่รู้นะพอมึงตื่นมาเนี่ยไปแดกกาแฟแล้วคือมึงเพิ่งตื่นอะมึงจะแดกกาแฟทำไมกู พี โอ วี แม่ค้าลูกชิ้นทอดกลับมาที่ร้านหลังฝากให้ผมยืนเฝ้าเตา อืม กลับมาอุ้ย โห โอ้ไอ้หนุ่ม โอ้ยเล่นอะไรเนี่ยหนุ่มเอ้ยมึงย่างอะไรลงไปวะเนี่ยอ๋อ โหร้านระเบิดเลยอะเจ๋งช่วยเล่าเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ตอนแรกจนจบแบบสรุปภายในสามบรรทัดหน่อยดีแฮร์รี่พอตเตอร์เป็นเด็กชายกำพร้าได้รู้ว่าตนเนี่ยเป็นพ่อมดและได้เข้าเรียนที่โรงเรียนฮอกวอตส์เขาได้เพื่อนสนิทชื่อรอนขอสั้นกว่านี้อีกดิแฮร์รี่รู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นพ่อมดและเข้าเรียนที่ฮอกวอตส์ร่วมมือกับเพื่อนหยุดโวลเดอมอร์ที่ต้องการศิลาอาถรรพ์สั้นอีกแฮร์รี่เข้าเรียนฮอกวอตส์หยุดโวลเดอมอร์ชิงศิลาอาถรรพ์ช่วยโลกเวทมนต์สำเร็จสั้นอีก ไอ้เหี้ยนี่กวนตีนแหละแฮร์รี่หยุดโวลเดอมอร์ปกป้องศิลาอาถรรพ์สำเร็จสั้นอีกแฮร์รี่หยุดโวลเดอมอร์ศิลาอาถรรพ์ปลอดภัยแม่งมึงก็เอาจนได้นะไอ้แชทเนี่ยคือมึงไม่ด่าเลยกลับมาเลยวะสั้นอีกแฮร์รี่ชนะโวลเดอมอร์ ไอ้เหี้ยเริ่มปัญญาอ่อนเลยสัตว์สั้นอีกแฮร์รี่ชนะ สั้นอีกดิแฮร์รี่ สั้นอีก แฮ่แฮ่พ่อมึงไงควาย
โอ้ยขอหน่อยเถอะ
เพลงใหม่คุณอิง ไอ้หนุ่มนั่นหนุ่มๆทั้งประเทศ เพลงดี เอ็ม วี ไม่ค่อยระยะห่างต้องมีนะครับเพราะไม่เข้าใจเลยอ่ะหรือใจดีกับทุกเรื่องอ่ะ ขนาดกูมีเมียแล้วกูยังกำหมัดเลยมึงคิดดูดิฝากวาร์ปด้วยเฮ้ยดูดูแล้วผมมันหงิดได้ไงไม่รู้อ่ะผมไม่เข้าใจเหมือนกันเข้าใจปะพัดลมที่ตลาดน้อยโดมหนึ่งไม่ติดหลายวันแล้วอากาศก็ร้อนรบกวนผู้เกี่ยวข้องไงให้ดูให้หน่อยนะคะกูว่าพัดลมมันอาจจะติดนั่นแหละแต่แม่งลมมันคงเป่าไม่ถึงอ่ะกูว่ามึงซื้อใหม่ดีกว่า I am seated ตึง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 ดาบท่านตุงมากครับผมชอบไอ้ปื้ม โอ้โห โอ้ปื้มโอ้ยปื้มกูไม่น่าไปอ่านคอมเมนต์เลยไอ้สัตว์เมื่อหลานเอากันบ้านมาให้ป้าปั่นช่วยสอน คำแรกเนี่ยคำแรกในหีบบอใบไม้เนี่ยมึงยังไม่ได้เขียนบอใบไม้ไงเข้าใจป่ะรีบเติมบอใบไม้เดี๋ยวนี้เลยนะคลิปยาวใบไม้ยักษ์สลาบพร้าวเผาอะไรวะ เฮ้ย อุ้ย
เอาลูกใหญ่ๆนี่เลยสละอินโดไว้นี่
อ๋อนี่กินสลานะ โอ้กินทั้งเปลือก เปลือก อุ้ย โอเคแหละโคตรอร่อยเลยพี่ จัดหน่อยครับ อย่ามึงอย่าไปท้าเขานะใส่ปีกให้หน่อยค่ะเป็นรูปสาวนะครับ ใส่ปีกให้หน่อยเรามาดูกันนะจะใส่ปีกยังไงนะเฮ้ยคนดีเยอะอย่างวะใส่ปีกใส่ปีกโอ้โหจัดไปครับ นี่แม่งใส่ปีกจริงว่ะเฮียใส่ปีกเรอัลมาดริดซะด้วยโรนัลโดปีกขวาแกเรตเบลปีกซ้ายอ่ะ ทุยกูตีนแต่กูชอบไอ้จ้ารอสักครู่นะครับ กำลังตีกันอยู่อะ รอแป๊บนะเออคนกำลังทะเลาะกันอยู่เออนี่ไม่เคยเห็นไงอืมอืมอืมเอาเหรอเอ้ยอย่านะเว้ย เอาเหรอจุกปะเอาเฮ้ยมึงจะต่อยกันแล้วมึงจะทำอะไรกันวะเนี่ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ เอ้ยยังไง ยังไง ดาวไหมไม่ดาวโถเอ้ยแม่งนึกว่าทำอะไรกันเป็นไงล่ะมึงลูกกูทำการบ้านให้นักเรียนฝึกคัดลายมือคำว่าแม่หนึ่งหน้ากระดาษด้วยตัวบรรจงแม่ โอเค เด็กปหนึ่งถือว่าฉลาดมากได้อยู่ห้องหนึ่งด้วยมึงมันก็ไม่ได้ทำผิดเลยนะเนี่ยผมก็เบื่อนะอะไรอะไรก็เกิดแต่กับผม เอช บี ดี ครับฮะไม่ใช่วันเกิดแม่ <laughs> อะไรอะไรก็เกิดคนละเรื่องเลย นี่เป็นอะไรเนี่ยมึงตลกเหรอไม่ใช่วันเกิดกูพ่นสีประจานลูกหนี้
วิธีการทวงหนี้ของแก๊งนี้นะคะ คือตั้งใจจะทำให้
ฮะ
ผู้กู้หรือว่าลูกค้า
อ้าว เออ
อับอาย
ทำไมอ้าวก็มึงไม่ใช้ไง
คือมันมีวิธีการตั้งหลายอย่างที่
ฮะ
จะเลือกทำ
อ้าวมึงไม่ใช้นี่อ่ะ
อันนี้คือส่วนหนึ่งนี่ถือว่าเป็นการเหิมเกริมมากนะคะทำแบบท้าทาย
ฮะ ใช้นี่ดิถ้ามาทำถึงขนาดนี้แสดงว่าลูกหนี้แม่งไม่จ่ายหรือเปล่าหรือเบี้ยวอะไรอย่างงี้หรือเปล่าฮะเป็นหนี้มึงก็ใช้สิไอ้สัสเมื่อคุณโกรธแต่เขาพูดว่ามาจุ๊บเขาหน่อย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โกรธโกรธเครียดโมโหโมโห เอ้ยเฮ้ยแม่งโมโหอยู่กูโมโหอยู่แต่กูต้องจุ๊บกู เอ้ย ฝนตกเมื่อคืนอึ่งออกครับ อุ้ย อึ่งหน้าตาแม่งโคตรแปลกแปลกเลยนะเนี่ยลิ้นแม่งยาวยาวลิ้นสองแฉกก็เลยดิ พุธพฤหัสไปตามเมียถ้าอยากรู้มาทานวันศุกร์จะเล่าให้ฟังโอ้วันศุกร์โอ้ยไปไปไปร้านนี้แหละร้านนี้แหละร้านนี้เลยเรื่องชาวบ้านคืองานของเราลุงโคตรได้เลยอะตัวเองเราขอโทษเราผิดเองดีกันนะเออแตงลองโยนแก้วน้ำดูดีโยนแก้วน้ำดูดี อ่ะโยนแก้วน้ำอ่ะแม่งโยนให้ดูด้วย
ไม่แตก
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 คือมึงทำอะไรกันวะคืออะไรโยนแก้วน้ำแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเออลองโยนจานดูโอเคลองโยนจานดู
ไม่แตก
ไม่แตก มึงทำทำไมวะโอ้ยกูว่ามึงแม่งต้องมีสักอันอะไรที่แตกแหละไอ้กล้วยไม่แตกไอ้นี่ก็ไม่แตกอยู่นั่นแหละกวนตีนอ่ะ แม่งโยนโอ้ยโยนเยอะเนี่ย
ไม่แตก
เออไม่แตกจริงว่ะ แม่งไม่แตกเลยไม่แตกนั่นเองนะครับเดี๋ยวหัวแตกเดี๋ยวดูดัมเบลไซส์สองเซต
ที่สองของ Dumbbell Side Lateral Raise นะครับ เป็นการปั้นหัวไหล่นะฮะเจ็ดครั้งนะฮะสองเซตนะครับ
เนี่ย
อันนี้เซตที่สองนะครับ
เนี่ยปั้นหัวไหล่นะครับพวกเรา
หลังตรงนะฮะ
หลังตรงนะแล้วยก
หนึ่ง
เฮ้ย
สอง
อุ้ย เขายกกันท่านี้เหรอวะเนี่ย
สาม
อือ
สี่
อุ้ย
ห้า
อือเขายกท่านี้เหรอวะ ใช่เหรอวะคือปกติเขายกแค่ เฮ้ยหรือว่ากูทำท่าผิดวะฝึกยิงปืนไว้ใช้ยามฉุกเฉินครับ เข้าหัวเมียล้วนๆเลยอะแม่งโคตรคมอะ แม่นมากนะคมมากพี่คิ้วน้องจกสองหางมาแล้วเออ คืออะไรอะ สักสักรอยจิ้งจกเหรอ สักคิ้วจิ้งจกอะนะ อือ คือ ครับ กูว่าอันนี้น่าจะ เพ้นป่ะกูว่าเนี่ยอย่าสักลายนี้นะเจ๊ขอร้องเนี่ยนะอย่าสักลายนี้เลยอันนี้อะไรวะเนี่ยไม่อยากจะพิมพ์หรอกครับว่าผมไม่ได้เบียวแต่มันคือตัวตนของผมจริงๆผมน่ะไม่อยู่เป็นฝูงเหมือนลูกแกะหรอกครับไม่คุยกับมนุษย์ด้วยอ้าวเฮ้ยแต่มึงพิมพ์ภาษามนุษย์อยู่นะเพื่อนเพราะผมมาเป็นลูกหลานของซาตานแต่ถ้าช่วยซื้อแอคผมจะคุยด้วยแล้วกันนะครับสิบสี่บาทครับยกฮอชเมลไม่ได้เบียวจริงแต่แม่งเบี้ยวเลยอ่ะ
เดี๋ยวลองวิดพื้นมือเดียวดิว่าได้เท่าไหร่
อืม เฮ้ยเสียงอะไรวะใครออกเหล็กอะ
ต้องระวังนะเดี๋ยวคางโดนอ่างล้างหน้า
ต้องก้มต่ำขนาดนี้เหรอ นี่เห็นไหมกล้ามเริ่มมานะเนี่ยดูดิ นี่ผลจากการเล่น นี่เฮ้ย ท่านี้เหรอวะ อุ้ย นี่ครับ อืมอุ้ย อุ้ยพลังเข้าปั้นย่า โจ ย่า โจโจโจหมัดโค้งโค้งโจหนีอุ้ยตีศอกอุ้ยศอกซ้ายศอกขวาอุ้ยอยู่แยบแยบพอละไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจะท้อแท้กับการไปยิมนะ โอเคคุณไปดูเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับผมสำหรับมีมาพังสมองแม่งสมองล้าเลย สำหรับใครที่มีคลิปพังสมองหรือว่าโพสต์ที่อยากจะพังสมองคนอื่นร่วมแบ่งปันกันได้นะครับไปแชร์ไปลงเอาไว้ในกลุ่มศุกร์นี้มีมได้เผื่อบางคนเนี่ยกำลังมีความสุขนะครับชีวิตเนี่ย happy เกินไปอยากจะโดนทำลายหน่อยอะไรเงี้ยก็ จัดกันได้นะครับผม ใครเข้ามาดูใหม่นะครับดูคลิปนี้ดูจนจบอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยกันเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ชวนใหม่กันหน่อยนะเวลาก่อนจบคลิปอะขยะ